สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ช่วงที่จังหวะดาวเกตย้ายราศี ดาวเกตจะย้ายราศีวันที่ 30 มกราคมไปจนถึงวันที่ 28 มีนาคมกินระยะเวลา 58 วัน ของชาวราศีตุลเนี่ยมาสถิตภพวินาศนะคะ ไปเล็งอริด้วยนะคะ ชาวราศีตุลดาวเกตก็ยังไปเล็งดาวราหูนะคะ ดาวเกตก็เป็นครึ่งหนึ่งของดาวราหูนี่แหละ ก็จะทำให้ดาวราหูทำงานอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะคะ ก็จะส่งผลให้กับชาวราศีตุลกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ วิถีชีวิตวิถีความเป็นอยู่วิถีในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆนานานะคะ ส่งผลในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางท่านได้มีโอกาสมากๆในเรื่องของงานนะคะ งานใหม่โอกาสใหม่นะคะ ตรงนี้ส่วนบางท่านนะคะ ก็ เรียกว่าจะมีในเรื่องของโชคด้วยนะคะ จะมีในเรื่องของโชค ช่วงจังหวะนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณก็ยังอยู่ร่วมกับดาวราหู นะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ ดาวพุธนะคะ ดาวพุธก็จะย้าย นะคะ จะย้ายเนี่ย มาอยู่ร่วมกับ ดาวประจำตัวคุณด้วย มาอยู่ร่วมกับราหูด้วยนะคะ ดาวพุธก็จะมีย้ายมาในช่วงจังหวะ 58 วันนี้นะ แล้วก็ยังมีดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายมา 14 มีนาคมนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ร่วม นะคะ ก็ช่วงนั้นก็อาจจะเกิดปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ด้วยนะคะ แต่ช่วงนั้นก็ควรระวังอะไรที่มันเกิดปัญหากับคุณบ้างนะคะ ช่วงนั้นระวังปัญหาในเรื่องของอะไรเอกสาร ปัญหาคดีความ อะไรต่างๆนานานะคะ ก็ แต่กลับมองว่าของชาวตุลเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเป็นมหาอุดนะคะ ก็เลยมองว่าถ้าคุณเจอปัญหาอะไร มันก็น่าจะผ่านพ้นเอาตัวรอดมาได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ชาวราศีตุลค่ะนะคะ หลายท่านชีวิตจะพลิกมากเลยนะคะ งานการเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ ปัญหาอะไรที่คุณเคยติดขัดมานะคะ ก็จะเบาบางลง การเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะเกิดผลดีกับชาวราศีตุลเนื่องด้วยประจำตัวของคุณเองนี่แหละเป็นมหาอุดนะคะโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่ๆ งานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลการตกลงอะไรต่างๆนานาย่อมส่งผลดีก่อเกิดประโยชน์นะคะก่อเกิดผลประโยชน์กับคุณด้วย ส่วนชาวราศีตุลบางท่านนะคะ ใครที่จะบุกเบิกหรือจะลงทุน นะคะทำอะไรใหม่ๆบางครั้งบางคราวอาจจะยังไม่ถนัดนักแต่คุณก็สามารถทำได้นะคะด้วยมหาอุดนะคะด้วยมหาอุดนี่แหละนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็จะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนับจากนี้นะคะนับจากนี้ใครซุ่มโปรเจกต์อะไรไว้ใครซุ่มงานไว้งานใหญ่อะไรไว้ก็จะ หรือคุณอาจจะได้โอกาสได้ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือทำได้อยู่เบื้องหลังนะคะได้อยู่เบื้องหลังด้วยนะคะตรงนี้เกตวินาศเล็งอลิเนี่ยข้อดีก็คือปัญหาที่เคยมีมาแต่เก่าก่อนมันจะเริ่มคลี่คลายนะคะอะไรที่เคยถูกปกปิดปิดบังซ่อนเร้น ต่างๆคุณก็จะได้รับทราบจะได้รับรู้ หมายถึงอะไร ความลับไม่มีในโลก นะคะตรงนี้ ใครที่มีความลับปกปิดปิดบังกับคุณคุณก็จะรับทราบนะคะ ช่วงจังหวะนี้นะคะก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ยเกี่ยวข้องกับบ้าน ไปเกี่ยวข้องกับบ้านนะคะได้เพราะบางท่านเปลี่ยนที่อยู่อาศัยบางท่านย้ายที่อยู่อาศัยบางท่านได้เดินทางไกล นะคะบางท่าน ได้ลงทุนนะคะค่าใช้จ่ายไปกับงานได้นะคะตรงนี้ การเดินทางแบบปุบปับได้นะคะสุขภาพร่างกายก็หมายถึงพลิกร้ายกลายดีค่ะดาวประจำตัวเป็นมหาอุละนะคะใครที่มีปัญหาสุขภาพรักษามาก็จะดีก็จะหายนะคะการสื่อสารการติดต่อช่วงนี้ ไหวพริบสติปัญญาค่ะนะคะการตกลงการเจรจาการต่อรองอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่มันเป็นผลประโยชน์กับคุณ นะคะคุณก็จะผ่านได้ด้วยดีแล้วก็ทำสำเร็จได้ด้วยดีด้วยนะคะของชาวราศีตุลนะคะ ส่วน ใครที่ต้องเดินเรื่องเดินเอกสารธุรกรรมต่างๆนานานะคะไป เกี่ยวข้องกับราชการ นะคะก็จะมีโอกาสนะคะก็จะมีโอกาส หรือใครที่มีติดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะคดีความเอกสารอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีอะไรที่มันคลี่คลายนะคะจะคลี่คลายได้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวราศีตุลค่ะนะคะจะเป็นยังไงบ้างช่วงจังหวะที่ดาวเกต ย้ายมาสถิตภพนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจาะลึกในเรื่องของอะไรเอ่ยงานเงินโชคลาภกันนะคะมันเน้นงานเน้นงานค่ะเน้นเงินเน้นโชค นะคะ ชาวตุลในใจลึกๆหรือตัวเองที่อยู่ในใจของคุณคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือคุณซุ่มเงียบทำอะไรสักอย่างหนึ่งวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะที่จะทำให้งานตรงนั้นมันมีความสำเร็จ นะคะแล้วเราก็มองว่า งานของคุณก็จะเกิดความสำเร็จจริงๆนะคะเพราะไปตกตำแหน่งการเงินก็หมายถึงอะไรงานสำเร็จเงินก็ต้องมาการตกลงเจรจาอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้ตกลงเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือการได้แบบว่าทำอะไรร่วมกันนะคะคู่ค้าคู่ธุรกิจได้หรืองานที่ต้องติดต่องานกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็แล้วแต่นะคะการตกลงพูดคุยกันนะคะเราก็มองว่า มันน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีเพราะมันมีผลสืบเนื่องไปถึงการเงินนะคะชาวราศีตุลช่วงนี้อาจจะชีพจรลงเท้าไกลบ้าน นะคะการเดินทางแบบปุบปับได้นะคะ ตรงนี้มีโอกาสได้เดินทาง มีโอกาสได้ทำงานอะไรใหม่ๆมีโอกาสได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆมีโชคงานใหม่เกิดขึ้นงานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลนำมาซึ่งโอกาสที่ดีมากๆมันเป็นโอกาสใหม่ๆของคุณเลยค่ะนะคะโอกาสใหม่ๆต่อให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณยังไม่เคยลองทำหรือคุณยังไม่ถนัดแต่เรามองว่าด้วยประสิทธิภาพหรือด้วยความสามารถของคุณคุณสามารถทำได้อย่าลืมว่าดาวประจำตัวเป็นมหาอุดด้วยนะคะส่วนบางท่านนะคะจะมีในเรื่องของอะไรเอ่ย อาจจะมีในเรื่องของ การติดต่องานอะไรต่างๆนานาคุณอาจจะมีการติดต่อในเชิงลึกหรือเชิงลับหรือมีเส้นมีสายหรืออะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ย นะคะเราก็มองว่าคุณก็จะได้ดวงอุปถัมภ์เกิดขึ้นโชคมานะคะชื่อเสียงความสำเร็จ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ นะคะอาจจะหมายถึงอะไรก็อาจจะหมายถึงปัญหาอะไรก็แล้วแต่ นะคะมันก็จะคลี่คลายชาวราศีตุลใครที่ทำงานอยู่แล้วในลักษณะเพื่อนร่วมงานที่คุณมีความรู้สึกนึกคิดว่าคนคนนั้นดีกับเราไหมจริงใจกับเราไหมอะไรต่างๆนานาที่คุณ คิด นะคะอะไรต่างๆนานาที่คุณคิดหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะรับทราบว่าคนคนนั้นจริงใจหรือไม่จริงใจนะคะตรงนี้ มันมีในเรื่องของความลับไม่มีในโลกก็ได้นะคะคุณจะรับทราบ นะคะหรือชาวราศีตุลการร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับใครถ้าไม่ใช่คนใกล้ตัว ก็ต้องคิดตัดสินใจดีๆเท่านั้นเองนะคะตรงนี้นะ ส่วนในเรื่องของ โชคชาวราศีตุลจะมีโชคช่วงนี้นะคะจะมีโอกาสนะคะสร้างชื่อ สร้างความสำเร็จมาจากตัวตนของคุณเลยค่ะการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะมันจะนำพาโอกาสมาสู่คุณไปในเรื่องของอะไรทิศทางการเงินทิศทางชื่อเสียง ทิศทางโอกาสโอกาสแห่งความก้าวหน้าแม้แต่กระทั่งว่าต่อให้คุณไปเริ่มที่ทำงานใหม่หรือเริ่มบุกเบิกงานใหม่ด้วยตัวเองก็ตาม นะคะส่วน อาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่ถูกทำงานอยู่เบื้องหลังต้องคอยส่งเสริมใคร นะคะอาจจะเป็นคุณได้ส่วนสำหรับในเรื่องของความรักนะคะความรักคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวช่วงนี้ ไม่คุณก็คู่อาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางหรือเปล่า นะการเดินทางอะไรอย่างนั้นน่ะ นะคะมีเรื่องของการเดินทางก็มาเกี่ยวข้อง มีในเรื่องของ การติดต่องานทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะหรือคุณอาจจะกำลังรู้สึกตื่นเต้นหรือรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่งานไม่เคยทำอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะเป็นแรงจูงใจที่ทำให้คุณได้รู้สึกคุณมีพลังในการอยากจะทำเพื่ออะไรก็เพื่อความสำเร็จของคุณนี่แหละ นะคะ หรือบางครอบครัวก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ การเดินทางพบการเดินทางไกลๆอะไรแบบนี้ได้หมดทั้งนั้น ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักใครก็ตามที่อยู่ในปัญหาของความรักที่คบแล้วไม่ชัดเจน เป็นการคบแบบเลื่อนลอยหรือเป็นการคบแบบไม่มีสถานะ นะคะหรือเป็นการคบแบบ ที่ คุณรู้สึกว่า เขายังไม่ให้ความชัดเจนอะไรใดๆกับคุณเนี่ยกลับมองว่าแบบนี้กลับมองว่าคุณจะ กลับมาคิดทบทวน นะคะกลับมาคิดทบทวน อารมณ์ประมาณนั้นหรือคุณอาจจะรู้สึกถึงความเป็นกังวลหรือความทุกข์ในใจก็ได้ว่า เขาคงไม่ชัดเจนกับเราละเขาน่าจะมีอะไรปกปิดปิดบังกับเราละอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า นะคะเพราะมองเห็นในการปกปิดปิดบังด้วยนะคะส่วนในเรื่องของ คนโสดชาวโสดจะมีโอกาสมากๆเลยพบรักรักทางไกลได้นะ รักต่างถิ่นแดนไกลได้ หรือบางท่านอาจจะในเชิงลักษณะที่บอกว่าการติดต่องาน นะคะการไปเริ่มงานใหม่โอกาสก็มานะคะของชาวราศีตุล ดาวประจำตัวเป็นมหาอุดช่วงนี้การติดต่องานอะไรใดๆทำให้คุณมีเสน่ห์ นะทำให้คุณมีเสน่ห์หรือหมายถึงอะไรหมายถึงชาวโสดช่วงนี้ก็จะมีเสน่ห์นะคะตรงนี้ด้วย ทีนี้เรามาดูกันนะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าชาวโสดคุณมีโอกาสได้พบปะผู้คน แต่ตัวตนของคุณคุณก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากมายก็ได้ยังไม่ได้คาดหวังไปถึงแบบว่าอะไรที่มันไกลตัวเกินไปนะคะประมาณแบบนี้ทีนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องของงานเงินแล้วก็โชคกันนะคะ เป็นการเปิดทำนายแบบภาพรวมกว้างๆจริงๆไม่ได้เจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะคะตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามในรายละเอียดในแต่ละช่วงเดือนกัน มาดูกันนะคะชาวตุล งานค่ะ รู้สึกว่าตัวเองช่วงนี้มีความรู้สึกว่ามั่นอกมั่นใจอะไรอย่างหนึ่งนะ ที่จะอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะอันนั้นคืออันดับแรกนะคะที่ดีส่วนบางท่านกับปัญหาเพื่อนร่วมงานคู่หุ้นส่วนมี นะคะจะมีในเรื่องของความรู้สึกว่า ห่างเหินก็ได้ หรือจะมีในเรื่องของความรู้สึกที่ว่าคุณรู้สึกว่า มันมีอะไรที่ทำให้เกิดการผิดใจต่อกัน นะคะได้ทั้งนั้น นะคะหรือมันมีในเรื่องของอีกนัยยะหนึ่งก็คือ บังเอิญก็คือแบบนี้อาจจะมีความลับอะไรปกปิดต่อกัน นะคะหรือแอบไม่กินเส้นต่อกัน นะคะได้ทั้งนั้นนะใครที่ทำงานแบบมีเพื่อนร่วมงานนะ บางคนจบงานเก่า บางคนว่างจบงานเก่าบางคนว่างงาน นะคะ ก็ยังโชคดีตรงที่ว่าคุณจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณ แบบเข้ามาแบบปรับปรับด้วยหรือคุณกำลังจะได้เริ่มต้นทำความคิดการวางแผนของคุณคุณอาจจะกำลังได้เริ่มต้น ทำอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นได้นะคะเกิดขึ้นได้การทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวเอง นะคะหรืออยากจะลงทุนทำอะไรก็ตามมันเป็นอีกหนึ่งช่องทางงานของคุณค่ะที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้ด้วยนะคะบางท่านมีเกณฑ์การเดินทางไกลบางท่านมีเกณฑ์การโยกย้ายทั้งงานและโยกย้ายทั้งบ้านก็มีนะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ ส่วนบางท่านก็กำลังมีการ เรามองว่าโยกย้ายทั้งงานโยกย้ายทั้งบ้านเลยแหละ นะคะเพราะบางท่านจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลในช่วงนี้ นะคะ ส่วนการใครที่ต้องการใครที่กำลังจะติดต่อหรือมีข้อตกลงมีเรื่องของการร่วมนะข้อตกลงการเซ็นสัญญาหรือข้อตกลงอะไรใดๆก็ตามที่เป็นผลประโยชน์กับคุณน่ะยิ่งโดยตรงนี้จะเป็นงานทางไกลงานต่างประเทศงานการเดินทางนะคะงานไปเกี่ยวข้องกับโลจิสติกต่างๆนานาได้หรืองานไปเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศต่างๆนานาจะนำมาซึ่งโอกาสที่ดีมากๆในเรื่องของข้อตกลงความสำเร็จ นะคะข้อตกลงความสำเร็จใครติดต่อพวกราชการ งานที่ต้องติดต่อพวกราชการอย่างเงี้ยก็น่าจะมีโอกาสที่ดี นะคะใครรอการปรับเปลี่ยนกับโยกกับย้ายเลยค่ะนะคะตรงนี้มองว่าเป็นการย้ายคุณจะมีโอกาสมากๆเลยในเรื่องของความสำเร็จหรือในเรื่องของขั้นตำแหน่งเงินเดือนนะคะตรงนี้ด้วยนะ มาดูการเงินของชาวตุลกันนะคะ รายละเอียดปลีกย่อยก็ไว้ไปติดตามในแต่ละเดือนแล้วก็เรื่องของความรักก็ไปติดตามในแต่ละเดือนด้วย นะคะแต่ความรักอ่ะใครที่มีปัญหาต่อกันอยากจะบอกว่าความลับปกปิดไม่มิดนะคะ อ่ะมาดูกันค่ะ การเงินการร่วมการทำอะไรต่างๆนานาคุณอาจจะมีอะไรที่มันร่วมกันคุณอาจจะมีเกณฑ์การลงทุนร่วมกันกับคนในครอบครัวเครือญาติอะไรต่างๆนานาในครอบครัวอย่างเงี้ยโอกาสมานะคะในช่วงจังหวะนี้และใครที่รอคอยโอกาสจังหวะเงินก้อน บางท่านคุณรอคอยคุณหวังเงินก้อนอยู่ นะคะ หรือบางท่านรู้สึกว่าเฮ้ย เราจะพลาดหรือเปล่าในเรื่องของเงินที่เราหวังเราที่รอเนี่ย ก็ไม่น่าจะพลาด นะคะถ้าใครรอเงินก้อนอยู่ไม่น่าจะพลาดค่ะมาจากเงินที่คุณรอคอยนี่แหละนะคะ เงินจากการออกงานเงินจากการอะไรก็แล้วแต่ หรือเงินจากการติดต่อลูกค้า นะคะหรือแม้แต่กระทั่งข้อตกลงต่างๆก็ตาม นะคะ ระวังการโดนเอารัดเอาเปรียบกับใครบางคนด้วย นะคะการโดนเอารัดเอาเปรียบกับใครบางคนด้วยนะของชาวราศีตุลในเรื่องของธุรกรรมการเงินนะคะดาวเกตก็ไปโยกถึงการเงินนะคะ ตรงนี้ บางท่านได้เงินจากที่ไกลๆนะการติดต่องานทางไกลไกลต่างๆนานา ใครที่ไม่ดีกับเรายกตัวอย่างให้ฟัง แม้ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่ ใครที่ไม่ดีกับเราใครที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมีปัญหากับเรามากๆหรือแอบเขาเรียกว่า แอบเอารัดเอาเปรียบอย่างเงี้ยนะคะเราก็มองว่าคุณจะรับทราบนะคะคุณจะรับทราบหรือบางท่านทำงานแบบมีทีมงาน ร่วมหุ้น บางทีอาจจะหมายถึงอะไรคะอาจจะหมายถึงแยกย้ายนะคะเพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราโดนเอารัดเอาเปรียบเกินไปนะคะบางท่านก็ต้องแยกย้ายตรงนี้เกิดขึ้นด้วย นะคะในเรื่องของธุรกรรมการเงินเรามองว่าคุณน่าจะมีปัญหากับใครกับทีมงานหรือหุ้นส่วนหรืออะไรกับใครสักคนหนึ่งการแยกย้ายนะคะ ในเรื่องของการเงินบางท่านกำลังจะมีโชคมากๆในเรื่องของเงินที่ต่างถิ่นแดนไกลการไปเริ่มต้นบุกเบิกอะไรใหม่ๆการลงทุนทำอะไรใหม่ๆธุรกิจอะไรใหม่ๆถึงแม้ว่าคุณยังไม่ถนัดแต่ด้วยตอนนี้ตัวเองมีพลังมากๆนะคะมีพลังในการสร้างนะคะในการสร้างจังหวะชีวิตพลิกผันจังหวะชีวิตเปลี่ยนแปลงใครออกงานใครว่างงานใครรองานก็จะได้งานสมหวังสมดังใจก็มีผลพลอยได้มาในเรื่องของการเงินแต่ตรงนี้ใครรอเงินก้อน อยู่จะมีโอกาสนะคะจะมีโอกาสในเรื่องของเงินก้อนนะ ปัญหาเรามองว่าปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนานามันเริ่มจบสิ้นละ นะคะหมายถึงว่าที่คุณพยายามติดต่อหรือพยายามรอรับเงินหรือพยายามอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะในเรื่องของการเงินของชาวราศีตุลชาวราศีตุลบางท่านมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่อาศัยเพราะบางท่านต้องเดินทางไกลส่วนบางท่านก็จะมีโชคในเรื่องของไรทรัพย์สิน ที่ทางที่ดินด้วยนะคะบางท่านโอกาสอยู่ดีคุณอยากจะได้ที่คุณอยากจะได้บ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางท่านมองในมุมกลับอยากจะขายที่ขายบ้านก็ได้นะคะก็จะมีโอกาสเช่นกัน โชคค่ะมาดูกัน โชคแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสุขภาพด้วย ขาดไม่ได้เลยเรื่องของสุขภาพ นะคะเพราะเกตเลงอริ โชคชีวิตคือการเอาตัวรอดมากกว่า ใครไม่ดีกับคุณ ใครทำอะไรไม่ซื่อสัตย์กับคุณ ใครรับหลังอะไรกับคุณคุณจะรับทราบว่าคนไหนดีหรือไม่ดีนั่นคือโชคชีวิตด้วย นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าใครที่ออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานมาพยายามขวนขวายพยายามหางานก็จะมีช่องทางงานเกิดขึ้นได้ นะคะการจบสิ้นปัญหามากกว่าต่อให้ไพ่ตรงนี้ออกมาแบบนี้เดี๋ยวมีคอมเมนต์อีกว่าทำไมไพ่ไม่ดีบอกว่าดีนะคะ ไพ่ออกมาแบบนี้หมายถึงอะไรปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยเผชิญมาที่เหนื่อยหนักนะคะที่ลากยาว นะที่ไม่มีช่องทางที่คุณไม่มีความหวังหวังแต่ยังไม่ได้เกิดขึ้นโอกาสตอนนี้มันจะเป็นไปละมันจะมีความเป็นไปได้ที่ดีก็หมายถึงคุณจะได้สมหวังนี่แหละนะคะตรงนี้นะนั่นก็เรียกว่าโชคชีวิตนะคะการจบสิ้นปัญหาต่างๆนานาเกตวินาศอ่ะนะคะเกตวินาศเนี่ย บอกเลยว่าจริงๆแล้วจะมองในมุมมองว่าชีวิตพลิกผันชีวิตเปลี่ยนแปลงศัตรูแพ้ภัยนะคะภัยรีพินาศอย่างเงี้ยนะคะความลับไม่มีในโลกอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้น จุดเริ่มต้นมันมาน่ะโอกาสใหม่ๆมันมาทั้งนั้นเลยค่ะนะคะปัญหาสุขภาพ เดี๋ยวก่อนนะ จะมองว่าต่อให้คุณเจอปัญหาใครทำอะไรไม่ดีกับคุณคุณเอาตัวรอดได้ บังเอิญโชคช่วยตรงที่ว่าดาวประจำตัวของคุณได้เป็นตำแหน่งมหาอุดด้วย นะคะแล้วก็สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นด้วยนะคะสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นตามมาใครที่คุณรู้สึกอึดอัดไม่จริงใจแปลกๆความลับก็ไม่มีในโลก การต่อสู้อะไรต่างๆนานา นะคะก็จะผ่านพ้นได้ส่วนปัญหาสุขภาพ เราก็มองว่าก่อนหน้านี้บางท่านอาจจะมีในเรื่องของการรักษาตัว นะคะการมีปัญหาสุขภาพอะไรใดๆต่อไปนี้ปัญหาเหล่านั้นมันจบสิ้นไปแล้วด้วยเวลาผ่านมาแล้วคุณแข็งแรงนะคะคุณดีขึ้น นะคะตรงนี้นะบางท่านมีการผ่าตัดผ่าเจาะมาบางท่านมีการรักษาเนื้อรักษาตัวมาเฉยๆนะคะแต่ก็หมายถึงอะไรล่ะกลับมาแข็งแรงค่ะนะคะผ่านพ้นมาได้ด้วยเวลาแล้วนะคะ โอเค ได้ยาดีได้หมอดี นะคะได้ยาดีได้หมอดีหรือได้ตัวตนของคุณดีแหละ และรวมไปถึงอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มชะตาด้วยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาค่ะนะคะของชาวราศีตุลส่วนในเรื่องของโชคบางท่านช่วงนี้เซนส์อาจจะแม่นยำอาจจะแรง นะคะบางท่านก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ นะคะ ช่วงที่ จะมองในสองมุมมองอ่ะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ดาวอาทิตย์มาอยู่ร่วมกับราหูอ่ะ อันนั้นอ่ะคือบางท่านอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะค่าใช้จ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะเคลียร์ปัญหาการเงินตรงนั้นให้มันจบไปแต่เกตมาย้ายมาอยู่ตรงนี้มีแต่ดาวที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้มีดาวเกตเล็งอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นเขาเรียกว่าคู่เทพอุ้มสมนะคะปัญหาสุขภาพอะไรต่างๆนานาก็จะดีขึ้นด้วยแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาและบางท่านก็จะมีโชคด้วยนะคะโชคตรงนี้แต่เรามองว่าโชคตรงนี้มันเป็นความสามารถของคุณค่ะเพราะดาวประจำตัวของคุณมหาอุดด้วยการตกลงการติดต่อการเจรจางานที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกผู้ใหญ่งานที่ไปเกี่ยวข้องกับ ราชการงานอะไรก็ได้งานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆคุณก็จะได้โอกาสในเรื่องของการส่งเสริมอุปถัมภ์ตรงนี้เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน นะคะ ดาวอาทิตย์กับดาวประจำตัวเป็นคู่สพล นะคะเป็นคู่สองพลค่ะก็เลยมองว่าไพรีพินาศมากๆไพรีพินาศได้ค่ะนะคะถึงแม้ว่าบางทีมองอีกหนึ่งมองที่ว่าดาวอาทิตย์มาอยู่ร่วมกับดาวราหูเนี่ย โอเคค่ะโชคมานะคะ โชคการส่งเสริมโชคอุปถัมภ์โชคงานใหม่โชคโอกาสใหม่ๆหรือคุณอาจจะต้องไปทำงานอยู่เบื้องหลัง นะคะทำงานอยู่เบื้องหลังลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คุณอาจจะได้อยู่เบื้องหลังอย่างเงี้ยแต่มันก็คือโอกาสของคุณนะคะในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะคะของ ชาวตุลบางท่านก็จะมีโชคบ้านใหม่ นะคะบ้านใหม่ด้วยหรือมีโชคในเรื่องของ รวมไปจนถึงตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่นะคะนี่คือเรียกว่าโชคทั้งนั้นนะคะและที่สำคัญโชคชีวิต โชคชีวิตก็คือผ่านพ้นปัญหา ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาด้วยเรื่องของคนใกล้ตัว เรื่องของความไม่จริงจังเรื่องของความลับไม่มีในโลกหรือเรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกาย คุณเจอโอกาสพลิกเขาเรียกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะตรงนี้เกิดขึ้นละ มาดูเรื่องของบ้านเพราะว่า ดาวเกตก็ตีโกนบ้านด้วยเนาะงานบอกไปแล้ว นะคะงานชี้แจงไปแล้วสุขภาพชี้แจงไปแล้วโชคชี้แจงไปแล้ว มาดูในเรื่องของบ้านค่ะเป็นยังไงบ้าง บางท่านกำลังจะมีโชคกับบ้าน กับที่ทาง นะคะกับที่ดิน นะคะบางท่านกำลังจะมีโชคตรงนี้นะหรือมองในมุมกลับบางท่านจะไกลบ้าน ได้ด้วย จะไกลบ้าน เดินทางไกล เพื่องานเพื่อโอกาสของคุณ นะคะ บางท่านเดินทางไปติดต่องานเนี้ยได้ทั้งนั้น หรือบางท่านจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเลยก็มีค่ะ นะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงทั้งบ้านเปลี่ยนแปลงทั้งแบบว่าโอ้โหได้ไปไกลๆด้วย บางท่านมองในมุมก็คืออีกหนึ่งมุมมองใครจะขายที่ขายทางขายบ้าน นะคะนั่นคือในอีกหนึ่งมุมมองนะ ส่วนบางท่านจะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้าน นะคะรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับที่ทางอาจจะเป็นคุณที่ต้องไปซื้อหรือเปล่าซื้อบ้านซื้อหรือจ่ายค่าเช่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นได้ด้วย นะคะไปเกี่ยวข้องกับบ้านทั้งนั้นเลยค่ะนะคะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่ทางที่ดินทั้งนั้นแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะของชาวตุลเรามองว่า ชาวตุลก็ระวังในเรื่องของ ปัญหาสุขภาพแต่เรามองว่าปัญหาสุขภาพถ้าเป็นคนในครอบครัวน่ะ ก็น่าจะนั่น นะคะ ก็น่าจะ เรียกว่า เบาบางลงได้นะคะช่วงนี้ใครอยากจะชีพจรลงเท้าอยากจะไกลบ้านมีโอกาสได้ไกลบ้านค่ะถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงบ้านคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้าหรือคุณทำงานอยู่กับบ้านก็หมายถึงอะไรใครอยากจะทำออนไลน์คุณยังมีอีกหนึ่งช่องทางงานของคุณนะคะที่ทำอยู่กับบ้านนะการหาเงินบนช่องทางออนไลน์อย่างเงี้ยมันก็เป็นโอกาสของคุณทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้น่าจะประมาณนี้ค่ะก็ระวังปัญหาอะไรบางปัญหาด้วย ปัญหากันไม่เข้าใจกันปัญหาการพูดคุยตกลงกันไม่เข้าใจอะไรอย่างนั้นด้วยภายในบ้านไม่ว่าตรงนี้ภายในบ้านกับคุณกับใครก็ตาม นะคะ หรือ อารมณ์ประมาณว่า ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของญาติพี่น้อง หรือต้องค่าใช้จ่ายกับญาติพี่น้องโดยตรงนะคะค่าใช้จ่ายกับญาติพี่น้องโดยตรงได้ ค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่าง โอเคน่าจะประมาณนี้ใครอยากจะร่วมกันทำงาน กับเครือญาติหรือคนใกล้ตัว ปรึกษาตกลง นะคะมันอาจจะมีโอกาสมากๆเลยในเรื่องของการอยากจะร่วมกันสร้างร่วมลงทุนธุรกิจอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อดี นะคะช่วงนี้ใครที่เดินเรื่องเดินเอกสารไปเกี่ยวข้องกับบ้านกับทรัพย์สินนะคะการเดินเรื่องการเดินเอกสารก็น่าจะมีอะไรที่ว่ามันมีทิศทางที่ดีขึ้นหรือใครคาราคาซังอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับเอกสารทรัพย์สินที่ทางที่ดินเนี่ยนะคะมันก็น่าจะมีอะไรที่แบบว่า มันคลี่คลายได้นะคะหรือได้เดินเอกสารสำเร็จนะคะได้เดินเอกสารสำเร็จแล้วก็บางท่านจะเน้นในเรื่องของการมีโชคกับบ้าน นะคะ รวมไปถึงย้ายบ้านบ้านใหม่ ที่อยู่ใหม่ต่อให้เป็นที่อยู่ชั่วคราวอะไรก็ตาม โอกาสมาแล้วค่ะ โอกาสพลิกฟื้นเลยค่ะเขาฟ้องมาว่าปัญหาอะไรใดๆมันจบสิ้นโอกาสใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้น นะคะ รวมไปจนถึงเนี่ยการติดต่องานอะไรใหม่ๆโอกาสก็มา รวมไปจนถึงว่าต่อให้คุณเจอใครที่มีปัญหาอะไรกับคุณหรือไม่จริงใจหรือเอารัดเอาเปรียบ คุณก็เอาชนะมาได้ด้วยอีกต่างหากนะเอาชนะมาได้ความลับก็ไม่มีในโลกด้วยเช่นกัน นะคะตรงนี้นะใครจะเริ่มต้นบุกเบิกอะไรใหม่ๆบางทีอาจจะยังไม่ได้ถนัดซะทีเดียวแต่ด้วยความสามารถของคุณค่ะ นะคะโอกาสมาทั้งนั้นเลยบางท่านได้จับงานใหญ่บางท่านต้องเดินทางติดต่อธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับองค์กรหรือไปเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่างาน กับตำแหน่งหน้าที่การงานอ่ะกับคนที่เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรอย่างนั้นอ่ะนะคะก็จะมีโอกาสที่ดีนะคะจะมีโอกาสที่ดี โชคใหญ่มาโอกาสใหญ่ๆมาปัญหาจบสิ้นเรื่องของการเงินต่อไปนี้จะมีโอกาสในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะใครที่ต้องทำงานหาเงินการเดินทางใครที่ต้องไปทำงานหาเงินโปรเจกต์การงานต่างถิ่นแดนไกลมีโอกาสมากๆนะคะงานทางไกลใครที่งานใกล้บ้านหรืองานทำงานค้าขายตัวเองอันนั้นก็ได้เงินนะไม่ใช่บอกว่าไม่ได้นะอันนั้นก็จะมีโอกาสหรือคุณอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นเปิดธุรกิจของคุณก็ยังได้นะคะแต่ช่วงนี้ชาวตุลรู้สึกว่าชีพจรลงเท้าด้วยมีการติดต่องานทางไกลหรือคุณต้องเดินทางไกลก็น่าจะประมาณนี้ค่ะของชาวราศีตุลนะคะในช่วงจังหวะที่ดาวเกตสถิตภพนี้50กว่าวัน นะคะแต่ชีวิตของคนเรายังมีดาวดวงอื่นด้วยนะคะยังมีดาวดวงอื่นด้วยค่ะก็ ขอให้ชาวตุลนะคะ มีความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองจะต้องบุกเบิกในสิ่งที่ตัวเองจะต้องเริ่มต้นขึ้นจากนี้ไปชีวิตของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากด้วยเช่นกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสำเร็จมากๆใครที่เป็นชาวราศีตุลคะ พิมพ์96มาได้ นะคะคลิปนี้เป็นคลิปดาวเกตคือเลข9นะคะดาวประจำตัวของคุณเลข6เป็นมหาอุด พิมพ์96มาได้ค่ะจะได้รับแค่รับทราบว่ายังมี FC ที่ยังติดตามรับฟัง จนจบ คลิปอยู่นะคะตรงนี้ก็ขอขอบคุณด้วยใจทุกๆท่านมากๆเลยค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสำเร็จมากๆนะคะสวัสดีค่ะ